อ่อนเพลีย น้ำหนักขึ้น ประจำเดือนไม่ปกติ ท้องผูก อ้วนขึ้น ผิวแห้ง หนาวง่าย ฮาชิโมโตะเนี่ยค่ะเป็นชื่อของนายแพทย์ฮาคารุ ฮาชิโมโตะค่ะ ชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้ที่รวบรวมข้อมูลสำคัญของโรคนี้ อันเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์มาก องค์การอนามัยโลกจึงนำชื่อของท่านมาเป็นเกียรติค่ะฮาชิโมโตะไทรอยด์เป็นโรคภูมิแพ้ตนเองชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งร่างกายเนี่ยสร้างโปรตีนผิดปกติขึ้นมาเป็นโปรตีนอันธพาลทำให้ต่อมไทรอยด์อักเสบ และทำงานบกพร่องค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนค่ะว่าต่อมไทรอยด์เนี่ยจัดว่าเป็นแม่ทัพสำคัญของระบบเผาผลาญของร่างกายทั้งหมดนะคะ อาการของโรคนี้เนี่ยแรกๆไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ นานๆหลายปี ต่อเมื่อภูมิต้านทานโจมตีไทรอยด์เพิ่มจำนวนมากแล้วเนี่ยจะมีอาการอ่อนเพลียน้ำหนักขึ้น ประจำเดือนไม่ปกติ ท้องผูก อ้วนขึ้น ผิวแห้ง หนาวง่าย ส่วนใหญ่โรคนี้จะพบในผู้หญิงมากกว่าค่ะ ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยกลางคนค่ะ แล้วก็คนที่ชอบทานผักดิบบางชนิด ผักดิบพวกกลุ่มกอยโทเจนนะคะ ซึ่งสารพวกนี้ จะเป็นสารธรรมชาติที่อยู่ในผักที่ยังดิบอยู่ เช่นกะหล่ำปี คะน้า บรอกโคลีพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากินผักพวกนี้ในลักษณะแบบดิบๆเนี่ยค่ะ จะส่งผลทำให้ไทรอยด์เนี่ยทำงานบกพร่องได้ค่ะ โรคนี้ของเราใช้นวัตกรรมเยอรมันค่ะ ก็คือใช้วัคซีนเฉพาะบุคคล เรียกว่า AllergoStop ก็คือนำเลือดผู้ป่วยมาปั่น แล้วก็นำไปทำวัคซีนค่ะ เพื่อทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถจัดการกับโปรตีนอันธพาลนั้นได้ และต้องมีการเสริมภูมิคุ้มกันรักษาร่วมไปด้วยค่ะ หากใครที่รู้สึกตัวเองว่าน้ำหนักขึ้น ทั้งๆที่ดูแลเรื่องอาหารแล้ว แล้วก็มีอาการอ่อนเพลีย ท้องผูก ประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ มีอาการหนาวง่ายอะไรพวกนี้นะคะ แนะนำให้รีบมาพบแพทย์และตรวจระดับภูมิคุ้มกันโจมตีไทรอยด์ เพราะว่าจะได้รับการดูแลรักษาก่อนที่โรคจะเป็นมากๆนะคะ โปรตีนอันธพาลเนี่ยจะค่อยๆทำลายเซลล์ไทรอยด์จนหมดสิ้นไปเรื่อยๆ ถ้าไม่รักษานะคะ จะส่งผลทำให้ร่างกายเกิดอาการต่างๆ นานาทั่วทุกระบบเลย ก็เช่นว่าปวดตามข้อ มีไฟโบรไมอัลเจียนะคะ แล้วก็แพ้อาหารบางชนิดทั้งๆที่ไม่เคยแพ้มาก่อน มีท้องผูกสลับท้องเสีย มีเนื้องอกในตามร่างกาย มีผื่นผิวหนังแบบสะเก็ดเงิน อารมณ์เนี่ยหดหู่ง่าย แล้วก็ซึมเศร้านี่เราเจอบ่อยค่ะ